ผมบอกรักคุณ ขอร้องโปรดเชื่อผมหน่อย ใช่ผมนี้จะพูดพลอยพลอย เลื่อนลอยเหมือนคนเป็นบ้า ไม่เคยรักใคร เชื่อไหมตั้งแต่เกิดมา ผมรักคุณรักคุณเจียนบ้า ข้าวปลาไม่ค่อยอยากกิน สวยออกอย่างนี้ มีไหมใครบ้างไม่ห่วง หากผมนี้ได้คุณเดินควง จะห่วงห่วงคุณ ทั้งสิ้น แค่เพียงเห็นคุณ หัวใจแทบติดปีกบิน แม้นเงินทองกองเท่าเขาหิน ยกให้ทั้งสิ้น ไม่เคยสนใจ ต่อให้เอามีดมากรีดที่เนื้อแรงแรง จนเลือดไหลแดง ท่วมกายก็พอทนไหว เห็นเธอยิ้มหวาน กับชายคนอื่นที่ไร เหมือนดังเอามีด กรีดตรงหัวใจ ทนไม่ไหว จริงๆแก้วตา แม้นหากหัวใจ ผมนี้พาได้เป็นเสียง จะพากองไว้แล้วเอามาเรียง ให้คุณไว้ดู ตรงหน้า แต่ก็จนใน หัวใจผมใช้ผักปลา ทุกเสี้ยวใจของผมนี้นะ รักคุณแทบว่า จะบ้า ตายแล้ว ต่อให้เอามีดมากรีดที่เนื้อแรงแรง จนเลือดไหลแดง ท่วมกายก็พอทนไหว เห็นเธอยิ้มหวาน กับชายคนอื่นที่ไร เหมือนดังเอามีดกรีดตรงหัวใจ ทนไม่ไหว จริงๆแก้วตา แม้หากหัวใจ ผมนี้พาได้เป็นเสียง จะพากองไว้แล้วเอามาเรียง ให้คุณไว้ดูตรงหน้า แต่ก็จนใน หัวใจผมใช้ผักปลา ทุกเสี้ยวใจของผมนี้นา รักคุณแทบว่า จะบ้า ตายแล้ว รักเธอทุกเสี้ยวใจ เป็นบทเพลงที่ ชอบ ส่วนตัวนะครับผม มีความหมาย ก็ร้องเพื่อความบันเทิงนะครับผม cover by โดยวุฒิชัย USA ตอนนี้ก็มาถึงที่แบงค์นะครับ อันนี้ชื่อของแบงค์เอ๊ะไหนนะ ใช่ อันนี้ฮะชื่อของBank of America ฮะ Bank of America เป็นชื่อแบงค์ตอนนี้มาธุระที่แบงค์ฮะ หิมะก็ตกด้วย โอเคนะฮะ เอาแค่นี้เพื่อความบันเทิงนะครับ สวัสดีนะครับ